มาพบกับเจ้าของสวนกันเลยดีกว่านะครับป้ากิมฮวยสำราญพันธ์นะ
อืม อ่า
เกษตรกรผู้ปลูกประจำอำเภอ โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีสวัสดีครับป้า
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ป้ากิมฮวยครับปลูกอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ปลูกหลายอย่างเลยมีทุเรียนมีมังคุดมีลองกอง
ป้ากิมฮวยใช้ผลิตภัณฑ์เพียวมาก็นาน
ค่ะ
ตั้งแต่
นานเท่าไหร่แล้วฮะ
พ.ศ. 2556 57นู่นเหรอมั้ง
โอ้โหนี่ช่วงแรกๆของเพียวเลยนะ
โอ้
ก็ใช่แต่
สั่งน้อยนี่
ที่ ฮะ
ชุดเท่าไหร่
ชุดเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ก็ 20,000หรือ30,000ก็ไม่รู้
โอ
นี่น้อยเล้ยครับ
นี่น้อยแล้ว
ใช้ได้ถึงปีไหมฮะถึงฤดูไหม
โอ้ย ใช้นานเลยใช้ลืมเลย
ใช้ลืมเลย
แต่ตอนนี้
ได้ข่าวว่า
ชุดเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้สั่งมาแสน
โอ้
ใช้ไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าสั่งเยอะมันก็ถูกไง
ใช่มันก็จะ
ครับ
แล้วก็มันก็ประหยัดต้นทุนด้วยอะไรด้วยอย่างงี้ไง
ช่วยประหยัด ค่ะ
ถ้าเราสั่งเยอะ
เพียว
อืม
ช่วยทำให้มังคุดแล้วก็ผลมันเนื้อมันเนี่ย
อืม
มีส่วนที่ดีขึ้นไหมฮะ
ก็อาจจะมีส่วนนะ
ถ้าดีขึ้นนี่ดีขึ้นตรงไหนบ้างป้าคิดว่า
ก็อาจจะมีส่วน ก็ผิวหูอะไรเงี้ย
อ
เพราะว่าอย่างทุเรียนืเนี่ยเขาก็ว่าผิวสวยนะ
ม
ครับ
เออ
อ๋อ
อย่างมังคุดเนี่ยก็ผิวมันก็ไปที่โรงไหนก็ของป้าผิวสวยนะผิวมันนะอะไรเงี้ย
อืม
เออสวยนะสวยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ คือผิวสวย
ใช่
หูสวย
หูสวย
ใช่แล้วลูกก็โต
ส่งออกเนี่ยได้ราคา
ส่งออกลูก
ลูกใหญ่
ดี
โต
ลูกโต
ลูกโตอ่า
คือเพียวที่ทำอะไรให้ป้ามั่นใจว่ามันจะต้องมีเพียวอะใน
ต้องมีส่วนช่วย
ส่วน
คือ
อะค่ะป้า
การบำรุงต้น
ครับ
อืม
การบำรุงต้นการฟื้นฟูต้นเนี่ยเพียวค่อนข้างจะโอเค
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าลุงเขาบอกว่า เพียวน้ำการบำรุงต้นมันโอเคแต่เพียว
ครับ
จ้ะ
ผงเพียว เอ็กเนี่ยการออกผลผลิตมันน่าจะโอเคเพราะว่าฉีดไปมันเหมือนออกมาเรื่อย
อ๋อ
ครับ ป้ากิมฮวยครับป้ากิมฮวยได้ดูรายการเกษตรเพียวๆมาก่อนไหมฮะ
ๆอะ เคยดู
และเห็นเพียวโฆษณา ในรายการหรือว่าตามช่องทางต่างๆเนี่ยป้ากิมฮวยเชื่อไหมว่าเพียวเนี่ยมันจะดีอย่างในโฆษณา
ใช่
ก็ถ้าไม่เชื่อก็คงไม่ซื้อมั้ง
เนี่ย <laughs> โอ้โห
นี่
คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหมฮะป้ากิมฮวย
มันก็คุ้มอยู่นะ พูดถึงอ่ะมันก็พอไปได้ แต่ว่าไอ้ที่ว่าจะไม่คุ้มก็คือสุขภาพนี่แหละ
อื
<laughs>
ม
คือเราทำเหนื่อยไป
ใช่
ไม่มีเพียวเนี่ยทำได้ไหมฮะ
แม่ถ้าตอบตรงๆนะมันก็ทำได้แต่ต้นทุนมันสูงแล้วมันก็เสี่ยงกับสุขภาพไง
อืม
ที่เราหันมาใช้เพียวเพราะอะไรเพราะเพียวเนี่ยมันเป็นการฟื้นฟูต้นบำรุงต้นมันทำให้ต้นแข็งแรงนะมันเหมือนกับคนที่ว่า
อืม
สุขภาพดี
ครับ
อะไรมันก็ดีหมดแหละ
ค่ะ แหมนี
อ่
่
จากเดิมเมื่อก่อนซื้อชุดหนึ่ง20,000มาใช้
อ่า
ตอนนี้ซื้อชุดละ100,000มาใช้
100,000
อ่า
แปลว่ามีความพึงพอใจอยู่แล้วแน่นอน
ใช่
ผมอยากจะให้ป้ากิมฮวยพูดถึงความประทับใจผ่านไปยังพี่น้องเกษตรกรที่ฟังอยู่ว่าป้ากิมฮวยประทับใจอะไรนะเพียว
ประทับใจก็คือการฟื้นฟูต้นนะ แล้วก็ ลดต้นทุนอ๋อแล้วก็ เป็นแบบดีกับสุขภาพ
ครับ
อืม
ป้ากิมฮวยไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ของรายการเรานะครับ
โอเค ไม่ใช่ค่ะ เป็นชาวสวน
เป็น ชาวสวนจริงๆนะฮะ
<laughs>
<laughs>
ไม่มีการเตรียมสิ่งที่ชอบก็บอกว่าชอบสิ่งไม่ชอบก็
เออ อ่า
ใช่ก็
บอกไม่ชอบ
ถ้าคุณอยาก
บอกไม่ชอบ
ใช่ไหม
รู้คุณก็ลองใช้เอง
ใช่นะ
เออ
มีคนผ่านไปมาเอาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาให้ใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช่
อย่างนี้ต้องทำไงครับ
อย่างนี้ต้องเพียว อย่างนี้ต้องเพียว